สวัสดีครับเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องข้อเท้าพลิกนะฮะคือเราก็ทราบกันดีนะครับว่าคนที่ข้อเท้าพลิกเนี่ยพลิกแล้วจะมีโอกาสที่พลิกบ่อยๆนะครับสาเหตุหลักๆเนี่ยก็อาจจะเกิดจากเรื่องของข้อเท้าเนี่ยมันเกิดการ imbalance คือไม่สมดุลอาจจะเป็นเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะครับแล้วก็เรื่องของข้อต่อที่มันเริ่มฝืดนะครับนี้นะครับเราจะมาดูกันว่า position หรือว่าตำแหน่งของเท้าแบบไหนนะครับที่มันมีความเสี่ยงที่ทำให้เกิดข้อเท้าพลิกบ่อยๆนะ ต่อมาเราจะมาสังเกตตำแหน่งของข้อเท้าเรานะครับว่าข้อเท้าเราเนี่ยมักจะติดอยู่ในท่าไหนตำแหน่งไหนนะฮะก็คือให้เราหาเก้าอี้นะครับมายืนไว้ข้างๆเพื่อพยุงตัวเอาไว้ เสร็จแล้วให้งอเข่านะครับเก้าสิบองศาสำหรับข้างที่จะตรวจขึ้นมานะทีนี้ในเวลาที่เราตรวจเนี่ยอาจจะต้องมีเพื่อนเราหรือว่าใครคนหนึ่งนะครับคือคอยดูตำแหน่งของเท้าให้หรือง่ายๆก็คือถ่ายรูปเท้าให้ในมุมที่ถ่ายจากบนมาล่างนะครับซึ่งพอเราถ่ายในมุมบนมาล่างตามลูกศรนี้นะครับเราก็จะเจอภาพเท้าที่เป็นลักษณะนี้ครับ ท่านใดนะครับที่ถ่ายรูปภาพเท้าออกมาแล้วแล้วก็ได้ภาพเหมือนกับสองภาพทางขวามือตรงนี้นะครับก็คือ supinate กับ over supination นะครับอันเนี้ยก็จะแปลว่ามีความเสี่ยงที่เวลาเราเดินวิ่งนะครับยืนอาจจะมีความเสี่ยงที่เกิดข้อเท้าพลิกได้มากกว่าครับ เราก็พบว่าคนที่มีเท้าลักษณะ supination แบบนี้นะครับก็คือปลายเท้าเปิดเข้าด้านในเนี่ยก็จะมีการตึงตัวของกล้ามเนื้อสามตัวนะครับที่มากกว่าคนปกติก็คือ หนึ่ง tibialis posterior ครับ สอง tibialis anterior แล้วก็สามกลุ่มกล้ามเนื้อน่อง gastrocnemius กับ soleus muscle ครับ ในทางตรงกันข้ามนะครับกล้ามเนื้อที่อยู่ฝั่งตรงข้ามก็จะเป็นกล้ามเนื้อกลุ่ม Peroneus longus แล้วก็ brevis ตัวนี้จะมีหน้าที่ในการเปิดฝ่าเท้าออกด้านนอกนะครับ กล้ามเนื้อฝั่งนี้ก็จะมีการอ่อนแรงหรือว่ามีความแข็งแรงน้อยกว่าฝั่งของกล้ามเนื้อที่เปิดข้อเท้าด้านในแล้วก็น้อยกว่ากล้ามเนื้อที่กระดกข้อเท้านะครับ สำหรับโปรแกรมการออกกำลังกายหรือ Rehab โปรแกรมของเรานะครับเราจะแบ่งเป็นสามตัวก็คือ หนึ่ง เราจะยืดกล้ามเนื้อในตัวไหนที่มันค่อนข้างจะตึงหรือว่า tight มากกว่าปกติ สอง เราจะเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อโดยการ strengthening exercise นะครับแล้วก็ สาม เราจะออกกำลังกายโดยการฝึก balance training นะครับก็คือการทรงตัวโดยที่ให้เกิดการ control หรือว่าการควบคุมการทำงานของข้อเท้าของเราสามอย่างครับ ท่าที่หนึ่งเราจะเริ่มจากการยืดกล้ามเนื้อน่องตรงนี้หรือว่า gastrocnemius muscle นะครับหาเก้าอี้หรือว่าพนักพิงสักตัวหนึ่งนะวางนะครับหลังจากนั้นจับพนักพิงด้านข้างนะครับยืด ขาที่เราจะยืดนะครับให้อยู่ด้านหลังนะอีกข้างหนึ่งงอมาด้านหน้านะครับงอเก้าสิบองศาเนาะแล้วก็ค่อยๆถ่ายน้ำหนักตัวไปด้านหน้านะครับ เอาเท่าที่รู้สึกว่าเริ่มตึงกล้ามเนื้อบริเวณน่องตัวนี้นะครับเราถ่ายไปข้างหน้า โอเค ทีนี้เราเราจะเริ่มรู้สึกตึงกล้ามเนื้อน่องยืดอย่างนี้ค้างไว้นะครับ สิบถึงยี่สิบ วินาที สำหรับกล้ามเนื้อตัวต่อไปนะครับ ก็คือเป็นกล้ามเนื้อที่อยู่ตรงกลุ่มน่องเช่นเดียวกันนะครับ เมื่อกี้เป็น gastrocnemius ต่อไปจะเป็น soleus muscle ซึ่งทั้งสองตัวนี้มันรวมกันก็คือเป็น gastrosoleus ก็คือกล้ามเนื้อน่องของเรา soleus เนี่ยเวลาเรายืดจะคล้ายๆกับ gastrocnemius แต่ว่าจะขยับขาเข้ามานิดนึงนะครับ ขยับเข้ามาแล้วก็งอเข่าเล็กน้อยนะ เพื่อให้โดนกล้ามเนื้อ soleus แล้วก็โน้มตัวไปข้างหน้า นะครับ ยืดค้างไว้ สิบถึงยี่สิบ วินาทีเช่นเดียวกันครับ หลังจากที่เรายืดกล้ามเนื้อกันแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเพิ่มกำลังกล้ามเนื้อของกลุ่มกล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างภายนอกของขานะครับ ซึ่งตรงนี้จะประกอบด้วยกลุ่มกล้ามเนื้อ peroneus longus แล้วก็ brevis นะครับ ซึ่งทำหน้าที่หลักในการกระดกข้อเท้าออกนะครับ แล้วก็ คือจริงๆแล้วจะทำหน้าที่ในการงอขาลงนะครับ บวกยกขาขึ้นอย่างนี้ เนาะ เวลาที่เราจะออกกำลังกายนะครับ ให้หายางยืดตัวหนึ่งเนาะนะครับ แล้วก็พันรอบ ขาตรงนี้ไว้ นะ โอเค พันรอบขาปุ๊บ แล้วก็ใช้ขาข้างนึงนะครับ ยันตรงนี้ไว้นะ โอเค แล้วก็ข้างนี้ช่วยพยุงไว้ ทีนี้ลักษณะเนี่ยก็คือพอเราดึงเข้ามาปุ๊บ ขาเราเนี่ยมันจะเกิดการเปิดเข้าด้านใน ซึ่งการเปิดเข้าตรงนี้จะเป็นตำแหน่งเดียวกันกับที่เท้าเราพลิกเนาะ ทีนี้พอเราเปิดนี้ปุ๊บ ให้ยางยืดเนี่ยเป็นแรงต้านทานเบาๆนะครับ หลังจากนั้นออกแรงกล้ามเนื้อกลุ่ม peroneus ตรงนี้นะครับ เพื่อ ให้ขา กระดกขึ้นนะครับ กระดกขึ้นแล้วให้เปิดออกนะครับ เพิ่มกำลังกล้ามเนื้อความแข็งแรงตรงนี้เพื่อพยุงข้อเท้าไม่ให้เกิดการพลิกง่ายนะครับ ต่อไปเนาะ เราจะทำขั้นต่ำนะครับ สิบ ครั้งนะ ถ้าทำเก่งแล้วสามารถทำได้ไปถึง ยี่สิบ ครั้งนะครับ ตัวนี้ให้ทำบ่อยๆได้เลยนะ เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อบริเวณ ด้านข้างของขาเนาะ lateral compartment คือกล้ามเนื้อบริเวณด้านข้างของขาฝั่งนี้ นะครับ และตัวถัดไปนะครับก็คือการออกกำลังกายแบบ balance และก็ control ก็คือตัวนี้จะเป็นการ ทำงานของกล้ามเนื้อรอบๆข้อเท้านะครับ หลายๆตัวเพื่อให้เกิดการ coordinate หรือการทำงานร่วมกันนะครับ ทั้งการเกร็งตัวหดตัวแล้วก็คลายตัวเนาะ ทีนี้จะได้เรื่องของการทรงตัวไปในตัวนะครับ อันดับแรกที่เราจะเริ่มทำนะก็คือข้างที่ ข้อเท้าพลิกบ่อยๆเนี่ยให้ยืนปักหลักไว้นะครับ หลังจากนั้นปุ๊บ ถ่ายน้ำหนักลงขาข้างที่เรายืนไว้นะครับ แล้วก็ขาข้างนึงเนี่ยเราจะค่อยๆเลื่อนขาไปข้างหน้า เนาะให้เข่างอเล็กน้อยนะครับ ขณะที่ทำให้เกร็งหน้าท้องเอาไว้นะครับ เพื่อรักษาตัว core stabilize นะครับ ก็คือกล้ามเนื้อแกนกลางของเราให้มันมั่นคงเนาะเพราะว่าถ้าเราไม่ไม่เกร็ง core ไว้เนี่ยเราอาจจะเซ นะครับ หรือว่าอาจจะทำให้ ข้อเท้าเนี่ยพลิกไปพลิกมานะครับโอเคค่อยๆเกร็งไว้ ไปด้านหน้าเนาะ สักสองครั้งก่อนนะแล้วก็ไปด้านข้าง นะครับ เวลาที่เราขยับสังเกตว่าข้อเท้าเราจะเอียงไปเอียงมา ตรงนี้จะต้องใช้การทำงานของกล้ามเนื้อบริเวณ น่องนะครับ หน้าแข้งแล้วก็รอบข้อเท้าทั้งหมด แล้วก็ไปด้านหลัง นะครับ ไปด้านหน้า ด้านข้าง ด้านหลัง ด้านหน้า ด้านหลัง หลังจากที่เราได้ ออกกำลังกายแบบ Balance Control แบบนี้ไปเบื้องต้นแล้วนะครับ ต่อไปเราจะเพิ่มความยากขึ้นนะครับ โดยการทำลักษณะคล้ายๆกับการออกกำลังกายที่เรียกว่า Deadlift แต่จะเป็นการทำ Deadlift ด้วยขาข้างเดียว คือปกติ Deadlift เราจะยืนประมาณนี้เนาะ แล้วก็มีน้ำหนักที่จับไว้ลักษณะนี้เนาะ นะครับ อ่ะประมาณนี้ ทีนี้เราจะประยุกต์ให้เกิดการ control ของกล้ามเนื้อรอบข้อเท้ามากขึ้น โดยการทำข้างเดียวเนาะนะครับ แล้วก็จะค่อยๆโยกไป นะครับ อาจจะค่อยๆเริ่ม จากเตี้ยๆก่อนนะครับ ถ้าเริ่มเก่งและมากขึ้นนะครับ ก็ค่อยๆยกสูงขึ้นนะครับ สังเกตว่า เราจะต้องคุมข้อเท้า นะ อันนี้จะเป็นการเพิ่มความมั่นคงให้กับข้อเท้า เยอะขึ้นนะครับ และถ้าสุดท้ายถ้าเราเก่งขึ้นขั้น Advanced นะครับ เราก็อาจจะสามารถหา weight นะครับมาถ่วงขณะที่ทำ Single Deadlift ได้ ก็จะเป็นการ Challenge นะครับการทำงานของข้อเท้าให้ยากขึ้นอีกนะครับ แล้วก็เพิ่มการควบคุมที่ดีขึ้นอีกนะฮะตัวอย่างนะครับก็คือยืนเท้าข้างเดิมนะครับ แล้วก็ ถือ weight เอาไว้ด้านข้างเนาะแล้วก็ค่อยๆลง นะครับ โอเค ประมาณนี้ครับผม